วิธีการผสมเราก็จะกะเอาแบบง่ายๆนะคะ ไม่วิชาการมากนะคะ นี่เป็นฮอร์โมนนมสดที่เราทำเองนะคะ แล้วก็เทลงไป ประมาณหนึ่งฝาได้นะคะ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็ ขยับ <coughs> เช้านี้อากาศเย็นสบายนะคะ สองวันที่ผ่านมาฝนตก ฝนตกเยอะมากนะคะ ดินชุ่มฉ่ำต้นไม้สดชื่น แต่ผักสลัดเราไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ อันนี้ก็จะปลูกลงดินด้วยนะคะ มีปลูกลงดินด้วย นิดหน่อย ฉีดไปเลยนะคะ ฉีดใส่ผักสลัดของเรานะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้านาปลูกเยอะกว่านี้นะคะ เป็นจำนวน สิบ ลังโฟม ยี่สิบ ลังโฟม เดี๋ยวนา ถ้าเกิดนาปลูกมากกว่า ยี่สิบ ลังโฟม เดี๋ยวนาจะไปซื้อ เครื่องพ่นยาเนาะ ถังพ่นยาขนาด สิบห้า สิบหก ลิตรนะคะ ประมาณ เจ็ดแปดร้อยกว่าบาท จะได้ไม่ต้องมาสเปรย์แบบนี้นะคะ เมื่อยมือ อายุ สามสิบเอ็ด วันวันนี้นะคะ ผักสลัด <coughs> อันนี้จะเป็น green cos นะคะ green cos อันนี้จะเป็น green oak นะคะ green oak กับ green cos นะคะ สวยขึ้นไวมาก อันนี้กะเพรานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ หูย เริ่มมีใบตรงกลางออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ เอาตรงกลางดีกว่า ตรงกลางจำได้นะคะ ตรงกลางเนี้ยจะเป็นฟินเล่นะคะ ตรงกลางนี้จะเป็นฟินเล่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น เอ่อ green oak นะคะ อันนี้น่าจะเป็น green oak ส่วนอันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ ไอ้เขียวๆที่ห่อๆเหมือนดอกกุหลาบอะ แต่จำชื่อไม่ได้ <coughs> ส่วนแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้เวลาเอาลงกล่องแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ ต้องหากล่องเพิ่มนะคะ ไปฉีดแปลงนู้นกัน อันนี้สวยมาก ก็จะได้กินละ มีเล้าไก่ด้วยนะคะ อันนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า วันอะไรประมาณนี้ค่ะ <coughs> เดี๋ยวน้องสาวเรากลับมาจาก ต่างจังหวัดเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องสาวเราลองชิมดู ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง น้องสาวเราก็ เป็นสายที่แบบว่าชอบกินผักสลัดเนาะ เดี๋ยวต้องเอาไปให้น้องสาวเทสว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าน้องบอกว่าเออกินได้อร่อยใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทำการขยายปลูกเพิ่มนะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศเนาะที่เราลองที่เราซื้อแล้วก็มาเพาะ เมล็ดนะคะพอเพาะเมล็ดแล้วมันก็ขึ้นรอด รอดมาประมาณกี่ต้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกต้นนะคะ ตอนนี้เริ่มติดดอกแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มติดดอกแล้ว แล้ว แล้ว ฮอร์โมนนมสดเหลือเนาะ ถ้าเหลือเราก็เอามาฉีดค่ะ ฉีดอะไรก็ได้ ฉีดไปเถอะเนาะ ไม่ได้เป็นอันตรายต่อพืชเนาะ ฉีดฉีดไปโลด ต้นนี้แก่มากแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็แก่แล้วหลายปีแล้ว นี่ก็หลายปีแล้ว เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ อีกสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะมีไข่ไก่สดๆที่เราเลี้ยงเองนะคะ ไปให้ได้ลองกินกันดูนะคะ ประมาณวันละหนึ่งแผงนะคะ เป็นไก่ไข่ที่เราเลี้ยงเองนะคะ มีความเหนียวข้นอร่อยค่ะ ไม่เหลวไม่เป็นน้ำนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้า